ภาษาจีนได้สบายมาก
เฮ้ยอย่างผักเนี่ยเลย
ผักก็เชงชง
เฮ้ยถั่วงอก
เชนเฉีย
เฮ้ยถั่วเขียว
ส่งเซ
เฮ้ยถั่วเหลือง
และกาซอย
เฮ้ย พิซซ่า
กูเคยได้ยินแต่ลิซ่า
วันนี้เรามาทำพิซซ่า
อ๋อ
สวัสดีครับผมจื้อนะฮะทัดแท้นะฮะ หัวอะไร
ไม่ใช่ตบมือ
ตบ ก็นึกว่าจะเล่นมุก
อ๋อไม่ใช่หัวเล่นตู
พร้อมตลอดเวลาไงครับผมวันนี้อยู่กับ
สุชีพครับ
แล้วก็
จักรแหลนค่ะ
ฉันก็เนียสไงอะไร
ขงจื๊อ
ขงจื๊อนะครับผมอย่างที่ทุกคนได้รู้จักกันไปแล้วในหลาย ๆ ท่านหลาย ๆ คน
ใช่
แล้วก็มาแนะนำตัวทุกคลิปให้เราได้รู้จักกันสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้สุรชีพเราจะมาทำอะไรกันนะเพื่อนชาย
เรานั้นจะมาทำพิซซ่า
เฮ้ยอย่างนี้ก็ <laughs> พิซซ่า ท่าจบเราจะมาทำพิซซ่าแต่ว่าถ้าเราทำพิซซ่าแบบธรรมดามันก็จะไม่ใช่
ช่างขงจื๊อ
นั่นเองเพราะฉะนั้นเราก็จะมาทำพิซซ่าจากแตงโม
แต่ปกติเขาใช้แป้งนะเว้ย
ใช่เราจะเอาแตงโมเนี่ยมาแทนแป้ง
มันจะได้เหรอ
มันจะไม่ได้ได้ยังไงเพราะว่าเราไปดูคลิปจาก TikTok มานั่นเอง TikTok คือเป็นแหล่งข้อมูลความรู้ ที่แหล่งข้อมูลข่าวสาร
เอาวันนั้นกูไปดูโต้ชิลิกทำไมไม่เจอเหมือนกันวะ
ทำไมวะ
ก็ไปก็แบบมีวันหมด
แล้วเกี่ยวอะไรกับโต้ชิลิก
ก็โต้ชิลิกก็
TikTok
TikTok
แบบติดมาแค่ต่อเต่าก็เอา ต่อเต่าก็ได้โอเค TikTok นี่เป็นแหล่งรวมความรู้แล้วก็เป็นแหล่งรวมของเสียงกุญแจดังโปงลางในช่วงนี้ ใช่ใช่โปงลางจะเยอะหน่อยเข้ามาในบ้านเสียงกุญแจดังโปงลาง
เสียงกุญแจดังโปงลาง
แล้วถ้ามีตกมันจะออกเป็นเสียงอะไร
เป้งเลง ท่านี้ตกก็ปังลงท่านี้ก็ ปุ๊บ
ปุ๊บ
ใช่ โอเค
ทำเถอะทำเถอะทำเถอะ
เราจะได้มากินพิซซ่ากันแล้วไม่รู้ว่าจะทำได้ไหมนะแต่ว่าเราไปดูคลิปใน TikTok มาแล้วใช่ไหมชิมทรงอร่อยอ่ะทรงอร่อยแต่เราไม่รู้ว่าจะอร่อยจริงหรือเปล่าใช่
ลองไง
ใช่เพราะว่าเสียงกุญแจมันดัง
โปงเลง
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 โปงเลงก็มีนะในสารมีจริงนะโปงเลงใช่
โปงเลงแปลว่า
ก็แปลว่าตกไงเป็นเสียงตก
อ๋อเขาจะอุทาน
โปงเลงเปงเลงโปงลางอะไรอย่างเงี้ย อ้าวเราจะมาคุยเรื่องโปงลางกันนะวันนี้เราจะได้จบๆกันไปไม่ใช่วันนี้เราจะมาทำพิซซ่าจากแตงโม โอเคนะครับผมในตอนนี้เราจะมาทำพิซซ่าจากแตงโมเริ่มจากอะไรจักรแร้
ทำให้มันเป็นวงกลม
ทำให้มันเป็นวงกลม
แบบว่าเราจะเฉือนหัวกับท้ายทิ้งเอาตรงนี้
ตรงกลาง
ตรงกลางเพราะมันจะกลมๆใช่ไหม
ใช่
รู้ไหมทำไมมีดถึงมีรู
กูก็ไม่ค่อยอยากรู้เท่าไหร่
อ๋ออยากรู้หน่อย
อยากรู้
มีดยังมีรูแต่ว่า I love you มากกว่าใคร
มีดยังมีรูอ่ะแต่เธอไม่รู้รูอยู่ตรงไหน มันกลมๆมาเนี่ย
กลมๆนะไม่กลมๆระดับโก จักรโล
โบแน่นอน
ไม่มีโบไม่มีโบ
ได้ว่ะ
สำหรับวันนี้เราก็จะมาทำกระทงจากแตงโม
ไม่ใช่
อันนี้เก็บไปกินได้ไหม
ได้ดีครับภาษาอังกฤษได้ปะ
โอ้ยก็สปีกมาเยอะ
ภาษาจีนนะภาษาจีนได้ปะ
ภาษาจีนได้
เฮ้ยอย่างผักเนี่ยเลย
ผักก็เชชง
เฮ้ยถั่วงอก
เชนเฉีย
เฮ้ยถั่วเขียว
ส่งซี
เฮ้ยถั่วเหลือง
แลกตาซอย
เฮ้ยโอ้โหไม่ธรรมดาจริงๆเลย
จะเอาย่างแล้วนะ
โอเคแล้วทำไป
เอาแตงโมย่างในกระทะแบบไม่ใส่อะไรเลย ย่างไปเรื่อยให้มันแบบ
เอามันไม่ไหม้เหรอ
ไม่ไหม้เพราะว่าเราย่างเบาๆ
อย่างภาษาจีนได้ปะ
ได้
เฮ้ยอย่างผัว
โอ้อะไรวะเนี่ย
มันจะเอาจริงอ่ะมึงพยายามเอาจริงอ่ะนี่มึงต้องดูคนผู้ชายคนนี้นี่ภาษาจีนได้ปะ
ได้สบายมาก
อย่างช้อน
ตะขบ
อย่างซอส
ปลาเบิก
อย่างซอสมะเขือเทศ
กีฬาเอ้ย
เฮ้ยอีสานนี่ เมื่อกี้ภาษาอีสานเลย
ภาษาจีนตอนตะวันออกเฉียงเหนือ
จีนตะวันออกเฉียงเหนือเอาละฮะ
ระหว่างรอ
ทำอะไร
ไส้กรอกเป็นแบบ
บ้างอ่ะบ้างอ่ะ
บ้าง
บ้างอ่ะเห็นเวลายศอะไรอ่ะ
นี่เป็นไง
ผมจ่าขมครับ
จ่าขมลมเลย
จ่าขมลมแรง
เฮ้ยเป็นคู่แข่งกับจ่าขมลมโชย
ใช่ครับ
หมด
ย้อนขาได้
ไม่หย่อนทำพี่อะไร
ไม่มีเหรอวะ
ไม่มีมันเป็นยังไงวะจักรแหลมพอมันโดนไฟแล้ว
มันหอมอ่ะ
จริงเหรอ
มันดูแบบว่า
ดูแบบอร่อยเหรอ
มันดูแดงขึ้นหรือยังไงวะ
มันจะแดงขึ้นได้ยังไงอ่ะมันไม่ใช่ใบเล่ใช่ไหมพี่
ใช่มันไม่ใช่ใบเล่
มันถึงจะแดงใช่ไหม
ใช่น้ำมันแดงใบเล่ เดี๋ยวปลาด้วยขวดเลยดิกูไม่ได้ชื่อปุ๊
ทำไมวะ
เอาปุ๊ระเบิดขวด
ไอสัตว์เอ้ยกูเติมน้ำมันบางจากตลอดเลยสัตว์
ทำไมวะ
กูไม่ใช่ดำไง
ดำเมโซ่
ให้กูตอบที
เอาไปเอาไปเอา
โอ้โหง่วงเลย โอ้โหไอ้ชีพกูไม่ค่อยง่วงนอนเลยสัตว์
ทำไมวะ
กูไม่ใช่จอร์ดไง
จอร์ดอะไร
จอร์ดหาวดิ
มันจอห์นฮาวดี้
ยังดีนะที่ช่วยภาษาจีนได้ปะ
ได้
ได้หมดเลยใช่ปะ
ได้หมด
อย่างออริกาโน
โอเลกาต้า
เฮ้ยแล้วข่า
ชิงโช
เฮ้ยแล้วไส้กรอก
ปอเปี๊ยะ
เฮ้ยอย่างมีด
อีโต้
เฮ้ยมะม่วง
mango
สีเหลือง
yellow
โขกกลับเข้ามา
โขกเข้ามา
กลับเข้ามาให้มุกไทย
อุ้ยคิดว่ามันน่าจะโอเคแล้ว
น่าจะโอเคแล้วเอละโคโอละเคโอละนอ
โอละหนอสองสองสองสี่
โอละนอน้องรอดีๆฮะเรื่องนี้รอดีฮะใส่เอาใส่อะไรต่อ
ซอสมะเขือเทศค่ะ
ซอสมะเขือเทศทา
ทาบนข้างบนใช่ไหม
ใช่
ต่อไปอ๋อแต่งหน้าเลยใช่ไหม
ใช่แต่งหน้าเลย ว้า
เยอะ อีเหลียนโอเวอร์ตลอด
ก็มันเยอะไปอ่ะ
เยอะไปตรงไหน
ตรงนี้แหละ
ถ้าเยอะไปก็ขูดออกสิ
อะไรนะ
ขูดออกสิ
พูดเหรอ
ดีนะกูไม่เผลอไปขวดอ่ะ
อ่ะ ต่อไป
ต่อไปไง
ใส่เรียงหน้า
ไอ้ที่ทำอะไรไม่เป็นเลยใช่ปะไอ้ที่ทำอะไรไม่เป็นเลยพิซซ่าต้องมีหน้าไอ้ชีพ พี่ชีพใส่มั้งดิ
อ่าชีสใส่เลย
แล้ววางเยอะไหมวางกี่ชิ้น
อยากกินกี่ชิ้นใส่เลย
อยากกินกี่ชิ้นก็ใส่เลย
ใส่หมดเลยได้ไหมเพราะอยากกินหมดเลย
อ่าได้
ก็ได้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 
เอามันเป็นแบนๆลงไปดิชีพ
ให้มันแบนลงไปหรือมึงจะตั้งหาทำมาเฮียอะไรล่ะไม่ใช่เสาไฟฟ้า
ว่ากูอยู่ริมๆที่เดิมก็ดีอยู่แล้ว
ยืนในที่เดิมมันจะเป็นเฮียอะไรสัตว์หรือว่าคำหยาบเยอะขอโทษด้วย
เต็มแล้ว
ต่อไป
ต่อไป
ใส่ชีส
ไหนอะ
ชีสอยู่นี่ชีส
อ๋อ
แล้วก็ฉีกวางลงไปเลยฉีกเป็นเส้นเป็นเส้นดิจะได้เยอะ
ประวัติพิซซ่าไงชีพ
ก็เมื่อก่อนมี KFC แล้วก็ฝรั่งอยากกินแป้งก็ไม่รู้จะเอาอะไรใส่เป็นส่วนแป้งเขาก็หาทดลองไปเรื่อยๆเนี่ย
เงาะ2 โล 10
แล้วก็ใส่พวกเงาะ2 โล 10เข้าไป พอมาทำปุ๊บฝรั่งคนนั้นอ่ะจะเป็นเจ้าของแบรนด์อ่ะก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องมีท็อปปิ้งว่ะก่อนที่พิซซ่าจะออกมาเป็นท็อปปิ้งมันก็จะมีกระบวนการในการอบ
ชิงช้าสวรรค์หมุนติ้วติ้วติ้ว
ใช่พออบเสร็จแล้วก็คนในนั้นก็จะหมุนติ้วติ้ว
โอ้โหพอแล้วว่ะไอสัตว์
มีแต่ชีสแล้วอ่ะ
โอเคครับท่านผู้ชมครับต่อไปเราจะเอาอันนี้ไปอบพออบเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะกลายเป็นพิซซ่าเราจะมาปรุงและชิมกัน เราจะเอาไปอบแล้วขั้นตอนนี้ก็จะประมาณกี่นาที 20 10 นาที
ประมาณ 10 20 นาที
ประมาณนี้
แต่ คนดูก็
แต่สำหรับคนดูก็จะประมาณเศษ1ส่วนเสี้ยวของวินาทีที่อยู่ในโลกนี้หัวใจของเธอ
ขนาดแบบพวกผมตดแล้วกลิ่นตดยังไม่หายพวกคุณก็ได้กินแล้ว
เฮ้ยไปเดี๋ยวเราไปอบกันนะครับแล้วคนดูก็ประมาณ1
เฮ้ย
วินาทีนะมา3 2 1โอ้โหกลับมาแล้ว
อย่างไว
น่ากินอ่ะ
อ้าวเป็นยังไงต่อชีพ
อันนี้เราก็คือไปอบมาแล้วจาก
เรียบร้อย
ใช่จากที่เราเห็นเมื่อกี้คือแบบชีสมันละลายกรอบแตงโม
หน้าตาเป็นไง
หล่อใช้ได้อยู่
คิ้วหนา
อันนี้แค่ถึงนี้
อ๋อพิซซ่าจากแตงโมของเราเราได้โรยออริกาโน่ใส่
น่ากิน
แล้วเราได้โรยออริกาโน่ใส่ไปแล้ว
ก็ยังไม่ถูกอยู่ดี
อ๋อยังไม่ถูกเหรอ
เราได้ลอย
โรย เราได้โรยออริกาโน่ใส่ไปแล้ว โอเคเรามาลองแบ่งกันชิมเลยดีไหมเพื่อนเพื่อนรักเพื่อนจ๋าเพื่อนชายเพื่อนที่คบกันมา8 ล้านปี
นั่นสิจ้าเพื่อนจะเถอะเอ้ยแค่นี้เอง
เออ
หันเลย
งั้นกูหั่นเลยนะเพื่อนตอนประถม
ได้เลยเพื่อนมัธยม
ไอสัตว์เอ้ยลำบากเลยดิเพื่อนยาก
ทำไมอ่ะ เพื่อนยาก
เป็นเพื่อนง่ายได้ไหม
เพื่อนง่ายทันดีกว่าเพื่อน
ได้เลยเพื่อนโอเคเดี๋ยวเรามาลองชิมกันเอาคนละอันเลยมีความร้อนอยู่นะ
กินแล้วนะ
ร้อนนะ
อุ้ยมันนุ่มๆ
เอาละกูว่าเอาให้เทียอร่อยไม่อร่อย
มันจะอร่อยแบบแยกชั้นน่ะ
ไอ้ที่เป็นไง
ยังไม่ได้กินเลย
ให้ทาย
ร้อนพอแล้วเถอะขอร้อง
จะอร่อยไหม
ก็น่าจะอร่อยอ่ะ
โอเคมาชิม3 2 1ไป
อร่อย หวานเลย
ดูว่าโอเค
กินข้างบนดีกว่า
ใช่
มันแปลกๆเพราะว่าแตงโมหวานอ่ะ
ของข้าวของหวานนั่นแหละ
แล้วที่แบบได้
แต่
อร่อยเลย
มันหวานแบบหวานมากอะ
สรุปว่าไม่ได้อร่อยแต่ว่ากูว่าพิซซ่าคงควรมาทำกับแป้งก่อน ทำกับแป้งแต่ว่า อร่อยไอ้ที่ยังอร่อยอยู่
หรือไม่ก็พิซซ่าแบบง่ายๆสไตล์ขงจื๊อ
ที่เราเคยทำกันเราทำแต่ขนมปังตอนนี้อร่อยถ้าแต่แตงโมอย่างเงี้ยของเราไม่เข้ากันหรอกแต่ที่บอกว่าอร่อย
มันอาจจะแล้วแต่คนอื่นก็ได้
แล้วแต่คนจะเชื่อชีพหรือเชื่อเราก็แล้วแต่ถ้าสงสัยจริงๆก็ไปลองทำที่บ้านได้เพราะว่าไอ้ชีพอร่อยเราไม่อร่อยไงก็ไม่รู้รสชาติแท้จริงโอเคใครที่ไม่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยช่องขงจื๊อนะครับ
แต่ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์เหมือนกัน
มีเสื้อที่เทพจ้าของจีสโตแบบนี้แล้วก็มีไฟแจ็คมีแก้วเยติมีเสื้อลายใหม่มีหัวใจที่รักเธอขอให้ทุกคนมีความสุขในการดูคลิปขงจื๊อครับสำหรับวันนี้ขงจื๊อขอ twerk ไปก่อน
เอวดี ตูดดี
แจ็คแหลงไม่ twerk
ได้ twerk ไป อะไรกูเสยผมอยู่
อ๋อโอเค
เก็บประมาณนี้แล้วกันตอนนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับแต่ twerk ดิ อะไร twerk นี่ไง twerk อ่ะ
ทางนี้ไง
กูได้ทุกทางอ่ะ
รอเลย
อยากมีคนคุยด้วย เลยใช้ขาตั้งช่วย แค่อยากมีคนมาคุยกับเราถ้าหากไม่มีใครคุยกับเราก็ต้องเศร้าไป ก็ชวนคุยไม่เก่ง เปิด